อืม ได้กินแล้ว <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดี ช่องโมเมนะครับ ก็ เอาฟางให้น้องควายนะครับ อืม นะครับ บรรยากาศ น้องควาย ให้แล้วคนละ เอ้ย สองก้อนนะครับ สามก้อนนะครับ เป็นฟาง ให้น้องเขากินนะครับ อืม มองตัวเองด้วย อืม อ่ะ นี่ครับ กระจายให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเอาไอ้หญ้าให้กินเสริม คนละเม็ดคนละน้อย เป็นอาหารเสริม เดี๋ยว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 ตักให้กิน อืม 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 โอ้ ขนาดตอนกลางวันก็ยังยุงเยอะนะครับ เดี๋ยวแสบบ่ อืม อร่อยไหม ตอนนี้จะให้ทุกท่านชมนะครับ น้องๆควายนะครับ อ่ะ อ่ะ นี่เป็นอาหารเสริม อร่อยไหม นะครับเดี๋ยวเอาไป ขออนุญาตครับเดี๋ยวเอาไปให้ฟังกันก่อนครับ แซ่บบ่บาดนี้ เอ <laughs> เออ เออกินไปตาแสบแท้ กินไปตาแสบแท้ อ่ะ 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 อืม อืม แสบบ่ โอ้ได้ยินเสียงก็ทราบนะครับว่าอร่อยนะครับ กวับกวับกวับ เออ นะครับ <laughs> เออกินมาตาแสบไปเลย อันนี้พลอยไพลินนะครับนี่ ชื่อพลอยไพลินนะครับนี่ตัวนี้ เออ แสบบ่ พลอยไพลิน นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยี่สิบเอ็ดท่านนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ พาไปเป็นเพื่อนโมเมเลยค่ะควานเขียวครับ จากนี้ไปนะครับไปถึงหมู่บ้านช้างนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ เจ็ดกิโลนะครับหกถึงเจ็ดกิโลนะครับไปถึงหมู่บ้านช้างนะครับจากนี้ไปนะครับ อืม นี่ครับเกาะเพชรเจ็ดสีอยู่ตรงนี้ครับ นี่เกาะเพชรเจ็ดสีสวัสดีค่ะนี่ครับจะมากินนี่ครับเกาะเพชรเจ็ดสี อันนี้แม่เขาคนนี้คุณแม่นะครับ นี่ นะครับ นี่เกาะเพชรเจ็ดสีอันนี้คำแพง นอกนั้นก็จำชื่อไม่ได้นะครับเยอะ เป็นควายพ่อตานะครับควายควานเขียวก็มีแค่สามตัวนี่เลยครับ นี่ของควานเขียวนะครับ ได้แค่สามตัวนี่เลยครับก็พ่อตาเลี้ยงก็จะให้พ่อตาเลี้ยงเอาลูกนะครับก็ ของควานเขียวก็จะเป็นจะมีแค่สองตัวนะครับ <laughs> นอกนั้นก็เป็นของพ่อตาแม่ยายนะครับ สิบกว่าตัวนะครับ จะเป็น น้องควายที่แบบพัน พันแคระนะครับพันเตี้ยนะครับ อืม อืม อ่ะ โอ้เห็นกินแล้วเป็นตาแสบแท้ ฮะ เป็นตาแสบแท้ ไปสอนโมเมกินหญ้าหน่อยไป โมเมทำไมไม่ค่อยกินหญ้า กินแบบเลือกมากเลยโมเมนี่ พวกหนูทำไมกินง่ายอยู่ง่ายจังพวกหนูนี่ เออ เออ กินเป็นตาแสบไปดีหมเปิ้ลนี่ <laughs> นะครับ โอ้เดี๋ยวไปจ่ายทางนี้อีกครับโอ้ อะเอาไม่ถึงบอกเอา นะครับ อ่ะเอาไม่ถึงบอกละอ่ะ อืมอืม อืมถึงยังอืม นี่ นะครับ อืม อร่อยไหม อ่ะ ถ้าเขาตอบได้น่าจะตอบว่าอร่อยแซ่บหลายเด้อกินหลายแซ่บหลาย กินหน่อยแซ่บหน่อยเด้อ อ่ะ อ่ะ เออ แน่มีมองหน้าอีก อร่อยไหม เจ้าหนูน้อย โอ้จับหน่อย นี่ ไม่ได้อาบน้ำเลยนี่กีตา ฮะ เออ <laughs> สัญญาณชัดไหมครับ โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเขต เอ่อ นะครับ จะอยู่ต้นไม้จะเยอะนะครับ สัญญาณชัดไหมครับ อืม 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 อ่ะ กินกินบัดนี่ อ่า โอ้ฟังดูเสียง นะครับ เป็นตาเสพไปเลย อืม ไอ้ก็เพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง โอ้ชื่อหนูชื่อหนูนี่ ยาวมากเลย <laughs> ดูแต่ละตัวครับ <laughs> เออ ไม่เหมือนกับช้างนะครับช้างเขามีไม่มีกระเพาะนะครับช้าง นะครับ เป็นลำมีแค่ลำไส้นะครับ กินกันก็ดันกันออกปันกันไปครับช้างนะครับ เรียกว่าลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กนะครับช้างไม่มีกระเพาะเก็บนะครับ ไม่เหมือนกับวัวควายนะครับวัวควายจะมีกระเพาะเก็บนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็มูลนะครับหรือ เขาเรียกกันก็ขี้นะครับเป็นปุ๋ยที่ดีมากๆนะครับ ดีกว่า นะครับดีกว่าขี้ของ น้องๆช้างนะครับดีกว่าขี้ของ ช้างนะครับถ้าเปรียบเทียบนะครับเรื่องปุ๋ยนะครับ ขี้วัวขี้ควายนี้ครับจะดีมากๆครับเป็นปุ๋ยที่แบบ นะครับ ชั้นดีเลยนะครับ อืม อืม แซ่บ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  ครับ ก็ วันนี้นะครับเป็นวัน ไม่ได้แสดง ไม่ได้แสดงช้างนะครับควานเขียวก็ แวะมาดูแลนะครับเอาหญ้าเอาฟางนะครับให้กับน้องควายนะครับ เพราะว่าพ่อตานะครับไป ไปทำธุระนะครับ ไปทำธุระนะครับพ่อตานะครับ ก็ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองครับ อีกหน้าที่หนึ่งนะครับ <laughs> ก็พ่อตา ไปทำธุระไปประชุมนะครับไปประชุมพ่อตาจะสมัครเป็น สมาสมัครอบตครับ ท่านก็เคย นะครับประจำตำแหน่งก็คือเคยเป็น สมาชิก องค์การบริหาร ส่วนตำบลนะครับคือเขาเรียกกันอบตนะครับ เป็นสามสมัยนะครับเป็นสามสมัย ก็ ไม่ได้ตอนล่าสุดก็ นะครับ ได้พักผ่อนก็ ทีนี้ นะครับพ่อตาก็อยากมีโอกาสก็อยากเล่นอีกสมัยนี้นะครับ นะครับล่าสุดก็ได้พักประมาณสี่ถึง เจ็ดปีนะครับ ที่ว่า นะครับล่าสุดนะครับแต่แกเคย นะครับ สามสมัยสิบสองปีนะครับเป็นอบต.นะครับ แต่ ปีนี้ก็อยากมีโอกาส นะครับแกก็อยากลงสมัครอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ วันนี้ไม่ว่างนะครับก็น่าจะไปประชุม เกี่ยวกับอบต.นะครับ การลงมติหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับก็นะครับวันนี้ควานเขียวก็ได้รับ หน้าที่นะครับมาดูแลน้องควายนะครับ <laughs> นะครับเนาะ เป็นยังไง ไม่ได้ออกคอกนะครับวันนี้ ควานเขียวว่าจะปล่อยนะครับกลัวไม่ทันนะครับ กลัวไม่ทันน้องควายนะครับเพราะว่าเยอะ ว่าสิบกว่าตัวนะครับปล่อยไปวิ่งลงนาเขางานเข้าควานเขียวนะครับ ก็ นะครับไม่ได้เลี้ยงประจำอย่างนี้เราก็ไม่รู้นะครับควานเขียวก็ไม่รู้ว่าเทคนิค ในการปล่อยแล้วก็ในการควบคุมนะครับถ้าเราปล่อย โอ้วิ่งกันแบบ ก็เลยให้ฟางนะครับกินอยู่ในคอกนี่แหละครับเพื่อความปลอดภัย <laughs> นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมสี่สิบสามท่านนะครับสวัสดีนะครับ ควานบิ๊กลูกศิษย์ควานเขียวเริ่มเก่งครับผมก็ดีใจครับควานเขียวเห็นแล้วก็เริ่มพัฒนานะครับน้องเริ่มพัฒนา ขึ้นมากเลยครับน้องบิ๊กก็ดีมากๆนะครับดี ดีจะได้เรียนรู้จะได้ พัฒนาตัวเองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่สำหรับครอบครัวตัวเองด้วยก็สำหรับอนาคตตัวเองด้วยนะครับน้องบิ๊กนะครับขอบคุณนะครับ อืม สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ อืมพามาชมน้องควายนะครับวันนี้นะครับ ชมน้องช้างแล้วกลัวทุกทุกท่านเบื่อนะครับ พามาชมน้องๆควายด้วยนะครับ อืม อร่อยไหม นะ เออ นะครับ เดี๋ยวอีกประมาณนะครับก็ควานเขียวจะแบ่งเวลานะครับ ไป หาโมเมต่อครับไปแสดงช้างนะครับรอบบ่ายน่าจะมีรอบเช้าไม่ได้แสดงนะ รอบบ่าย นักท่องเที่ยวน่าจะมีนะครับ โอเคนะ พวกหนูอยู่นี่เลย เอออย่างน้อยก็กองทัพต้องเดินด้วยท้อง นะครับได้กิน พอได้มีเรี่ยวมีแรงนะครับ อืม แต่ละตัวก็อร่อยอร่อย <laughs> เห็นกินแล้วก็แซ่บไปตาม เออ นะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณ ท่านผู้ชมนะครับสี่สิบห้าท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับสามสิบเอ็ดท่านนะครับที่กดไลค์ให้นะครับ สวัสดีควานเขียวนะครับ หน้าที่เยอะ สู้ๆหน้าที่เยอะ ควายสวยมากค่ะขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็เป็นวิถีนะครับชีวิต นะครับที่ว่าอยู่บ้านเรานะครับก็ ทำนานะครับ บางท่านก็ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับในครอบครัวแต่ละหมู่บ้านนะครับแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวนะครับ บางท่านก็เลี้ยงทั้งวัวทั้งควายบางท่านก็เลี้ยงทั้งช้างเลี้ยงทั้งวัวก็มีนะครับก็มี นะครับ สุขในเล่าจะเท่าอยู่บ้านนะครับถ้ามีงานมีการนะครับถ้าไม่มีงานเนี่ยสิครับไม่สนุก นะครับ เนาะคำแพง ในคำแพงไหนก็เพชรเจ็ดสีเนาะ เออ อืม อร่อยไหม อืม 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 เออกินดีมากเลยครับ เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายกว่าโมเมนะครับนี่โมเมยังเลี้ยงยากกว่านะครับ โอ้ ให้กินกินเป็นตาแสบแห้ง โมเมนี้เออเล่นตัว นี่ดูแป๊บเดียวนะครับควานเขียวให้กินทั้งหมดในสองก้อนนะครับสามก้อนแป๊บเดียว ฟางนะครับโอ้กินเก่ง ฮะ ยังไง เออ ควายควานเขียวมีแค่สองตัวนะครับ มีแค่สองตัวนะครับนอกนั้นก็เป็นควายของพ่อตาแม่ยายนะครับ ขอบคุณนะครับ ต่อไปใครจะดูช้าง ไม่ต้องไปอื่นแล้ว ต่อไปใครอยากดูช้างไม่ต้องไปที่อื่นแล้วสุรินทร์เป็น เมืองท่องเที่ยวยิ่งใหญ่ช้างก็ ช้างก็จะกลับสุรินทร์ กันอยู่เรื่อยๆ ครับผม แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ อันนี้เรื่องนี้เรื่องจริงนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับควานเขียวก็ได้แต่ภาวนานะครับจะเป็นอะไรที่แบบในอนาคตนะครับ อีกห้าปีหรือสิบปีข้างหน้านะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าทางโครงการนะครับมีงบนะครับ ถ้าทางหน่วยงานนะครับหรือทางรัฐบาลนะครับ มีงบ ที่จะเปิด นะครับ ที่จะเปิดรับสมัครช้างหรือ มีงบนะครับที่จะ ให้น้องๆช้างนะครับ ให้น้องๆช้าง เอ่อได้อยู่ในโครงการนะครับทั้งสองโครงการนะครับถ้าเปิดรับนะครับถ้ามีงบนะครับจะเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะครับสำหรับจังหวัดสุรินทร์ พอทำสัญเอ่อพอมีงบแล้วก็ทีนี้ก็เขียนให้พี่น้องควานช้างครับเขียนใบสัญญานะครับอย่างน้อยๆอยู่ได้เป็นปีหรือสองปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เขียนว่าจ้างลักษณะลายลักษณ์อักษรนะครับเพราะว่าพี่น้องควานช้างแต่ละท่านนะครับถ้ามี โอกาสนะครับมีโอกาสที่แบบ การท่องเที่ยวเปิด ทางประเทศนะครับ บางครั้งก็ถ้ารายได้ดีทุกท่านก็ต้องดิ้นรนนะครับ แล้วก็ต้องออกจากจุดนี้ไปนะครับออกจากหมู่บ้านช้างไปเพราะว่า นะครับทุกๆท่านก็ต้องดิ้นรนแต่ละคนนะครับต้องมีความทะเยอเอ้ยทะเยอทะยานนะครับหรือดิ้นรนนะครับ แต่ณตอนนี้นะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าโครงการนะครับควานเขียวนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับเพราะว่า นักท่องเที่ยวก็จะมาชมช้างที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็สถานที่นะตอนนี้ควานเขียวดูแล้วรองรับช้างเป็นสี่ห้าร้อยเชือกสบายมากเลยครับ สถานที่ที่ เอ่อโคชนาจักรนะครับหรือสถานที่ของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์หรือทาง ศูนย์คชนะครับที่ดูแลเพราะว่าเป็น สถานที่ป่าสงวนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ที่ เอ่อ โครงการของช้างนะครับก็เป็นการช่วยเหลือนะครับ แก้ปัญหาช้างเร่ร่อนนะครับก็เป็นอะไรที่แบบไม่อยากให้มี เหตุการณ์ที่ สมัย สิบห้า ปีหรือ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับที่ พี่น้องควานช้างนะครับก็ พาช้างนะครับไปเร่ร่อนนะครับไป นะครับ เพื่อไปทำมาหากินนะครับเพื่อดำเนินชีวิตตัวเองครับเพราะว่าเป็นช้างบ้านช้างเลี้ยงก็ไม่มีรายได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็พี่น้องควานช้างก็เอาช้างนะครับ ไป ทำมาหากินนะครับหรือไปถ้าใช้คำไม่สุภาพนะครับก็ไปเร่ร่อนไปขายอาหารนะครับตาม ต่างๆจังหวัดนะครับหรือตามเขตเจริญที่ ในเมืองนะครับก็ดูแล้วไม่เหมาะสมนะครับดูแล้วก็ไม่สวยงามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่น้องควานช้างก็ นะครับทำมาหากินนะครับเพื่อความอยู่รอดนะครับก็ไม่มีรายได้เข้านะครับแต่ละคนก็ควานเขียวก็เคยไปนะครับควานเขียวก็เคยไปนะครับคือคนหนึ่งนะครับพอเห็นแล้วควานเขียวก็ไม่ชอบเหมือนกันครับ เพราะว่า ไม่ไม่ชอบครับแต่ก็เพื่อความอยู่รอดนะครับ ขอบคุณนะครับอืม นี่ถ้าเป็นไปได้ครับถ้าเขาเปิดนะครับในศูนย์คชหรือในโคชนาจักรนะครับถ้ามีงบนะครับ อีกสัก โคชนาจักรสักร้อยเชือกศูนย์คชสัก ห้าสิบเชือกนะครับถ้าเปิดรับนะครับก็จะเยียวยาหรือจะช่วยน้องๆช้างอีกหลายๆเชือกมากครับณตอนนี้ที่ตกงาน นะครับ ที่ตกงานนะครับแล้วก็รอความช่วยเหลือ รอความเมตตานะครับ จะเป็นอะไรที่แบบ ดีมากครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อันนี้ควานเขียวก็ได้แต่ภาวนาเอาใจช่วยนะครับ โอ้ยุงกัด ขอบคุณนะครับ นาควานเขียวเป็นยังไงบ้างน้ำท่วม นานะครับ ก็ อีกไม่กี่วันก็จะทราบนะฮะตอนนี้ก็หลาย ๆ ที่ก็เริ่มท่วมแล้วนะครับ หลาย ๆ ที่ที่อยู่ใกล้ติดน้ำมูลน้ำชีนะครับ ก็เริ่มท่วมแล้วนะครับ แต่นาควานเขียวก็ ถ้าผ่านไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่ตอนนี้ยังท่วมไม่ถึงครับ แต่ผ่านไปได้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะไม่ท่วม แต่ถ้า ดูแล้วน่าจะไม่รอดนะครับ เพราะว่าน้ำมาเยอะมากครับ ตอนนี้นะครับ ดูแล้วน่าจะไม่รอดนะครับ ขอบคุณนะครับ รับ รับวัวเพิ่มอีกไหมควานเขียว <laughs> ขอบคุณนะครับ เมย์เป็นดารา ธรรมดา น่ารักขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ต้องทำสัญญา ให้รัดกุมใช่ครับพี่อินครับ ถ้าเป็นไปได้ต้องทำสัญญาให้รัดกุม นะครับ พูดหมายถึงว่าเรื่องช้างนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ต้องทำสัญญาให้รัดกุมเพื่อ ให้น้องช้างนะครับ อยู่ในโครงการครบ ตาม กำหนด ตามข้อตกลงอย่างนี้ครับ บางคนนะครับ เพราะว่า ทางโครงการครับตอนก่อนหน้านี้ก็เคยรับนะครับ ทางอยู่ได้สองเดือน ทั้งๆที่ทางโครงการนะครับ ดึงงบมานะครับ อยู่ได้สองเดือน อยู่ได้สามเดือน ก็เห็นช่องทางรายได้ต่างจังหวัดดีกว่านะครับ ก็ต้องไปอย่างนี้ครับ ทีนี้ทางโครงการก็ขาดขาดช้างอยู่ นะครับ ตอนสมัยตอนปีห้าสี่นะครับ ปีห้าสามห้าสี่ ประมาณนี้ครับห้าห้าห้าหกครับช่วงนั้นครับ เพราะว่าทางโครงการกระทบนะครับ กระทบมากๆนะครับกระทบมากๆครับ อันนี้ก็ควานเขียวก็พอทราบข่าวนะครับ พอทราบข่าวเพราะว่า เป็นอะไรที่แบบ นะครับ ก็ต่างคนต่าง นะครับ เข้าใจนะครับ เห็นเหตุผลนะครับ ขอบคุณนะครับ อืม อืม เดี๋ยวเดือนพฤศจิกาปู่ทองคำก็จะกลับ ขอบคุณนะครับ ขนาดเพิ่มติดตาม ยังยากจะไปเที่ยวเลย <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ เข้าใจ ขอบคุณมากๆนะครับ อืม หาช้างไป เรื่อยเมื่อก่อนไปเห็นเพราะจะ ช้าง ยี่สิบ ครับผมใช่นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อืม ครับผม เมื่อก่อนก็อย่างที่ท่านได้เห็นนะครับ ที่ว่ามีช้างนะครับไปเดินตาม ท้องถนนนะครับ ไปเดินตามเมืองนะครับ ก็ไม่มีใครอยาก ไปหรอกครับ พูดตรงๆ เพราะว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็อย่างที่ควานเขียวบอกครับ เพื่อความอยู่รอดนะครับ เพื่อเป็นการทำมาหากิน ควานเขียวคือคนหนึ่งแหละครับ ที่ควานเขียวไม่ชอบนะครับ เพราะว่าควานเขียวเคย เคยนะครับ ตอนควานเขียวอายุสิบสองอายุสิบสามปีนะครับ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไปเจอครั้งหนึ่งครับรถก็เยอะ นะครับ ตอนนั้นอยู่เขตแถวพระรามเก้านะครับ แถวโนนดินแดงเออแถวดินแดงนะครับ แถวห้วยขวางนะครับ แถว ไปเห็นสถานการณ์แล้วครับ อยู่ได้เดือนหนึ่งครับ ควานเขียวก็ อืม แต่ถ้าอยู่ในสวนครับ ควานเขียวชอบอยู่ครับ ถ้าอยู่ในสวนนะครับ พูดหมายถึงว่าเลี้ยงช้างนะครับ ตอนที่ควานเขียว สมัยเด็กนะครับ พาช้างไป เข้าไปในเมืองนะครับ แล้วก็ไปขายอาหารนะครับ ควานเขียวก็คือคนหนึ่งครับที่ไม่ ไม่ชอบนะครับ แต่ก็ ทำไปเพราะเพื่อความอยู่รอดนะครับ เพื่อความอยู่ได้นะครับ ก็ ไม่มีรายได้เข้าอย่างที่หลาย ๆ ท่าน นะครับ ดิ้นรนนะครับ พี่น้องควานช้างเข้าใจครับ เรื่องมันขอบคุณนะครับอ้ว อ้วยุงกัดไหมเอ้ย ว้าย ยุงขึ้นมาลายแท้ นี่ครับ ยุง ขนาดมีไอ้ มุ้งนะครับนี่ เงี้ย ยุงครับยุง อุ้ย อืม โอเคนะครับ เดี๋ยวพอดีควานเขียวพบ ไอ้สเปรย์นั้นมาด้วย นะครับ ลอง จัดการดูยุงว่าจะหมดไหม <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านเฮ้อแป๊บเดียวหมดแล้ว แน่กินเก่งแถว โอ้ กินดีกินดีครับ อืม กินดีจริงๆ กินเก่งกินเก่ง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจครับเจ็ดสิบสองท่านนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณหกสิบห้าท่านครับ ที่กดไลค์ให้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจขอบคุณนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ